สวัสดีค่ะ Topsib เบียนเป็นเรื่องธรรมดาที่คนมากกว่า 8,000 ล้านคนทั่วโลกจะมีความแตกต่างกัน แม้จะเป็นฝาแฝดหรือพี่น้อง แต่ถ้าเป็นพวกเขาและเธอเหล่านี้ ต้องบอกว่ามีลักษณะเด่นไม่เหมือนใคร เพอเผลอพบได้เพียง1 ในล้านคนเท่านั้น ส่วนจะมีใครและเกิดจากอะไรบ้าง พร้อมแล้วก็ไปติดตามกันเลย ดอนนี่ สไนเดอร์ ผิวสีฟ้าอาจมีแต่ในหนังหรือการ์ตูน แต่รู้ไหมคะว่าในชีวิตจริงเองก็มีเหมือนกัน นั่นก็คือดอนนี่ สไนเดอร์ชายชาวแคนาดาเพียง1 ในล้าน ที่ลงทุนสักสีฟ้าเทอร์คอยบนผิวทั้งตัว เพื่อเพิ่มความมั่นใจ ไปไหนก็มีคนมอง โดยที่แรกสักแค่ขาและเท้า แต่หลังจากเริ่มมีคนสนใจจากภาพในโซเชียล เลยสักเพิ่มกันไปเลยจุกๆ ส่วนสาเหตุที่ต้องเป็นสีฟ้าโทนนี้ เพราะมันทำให้จิตใจของเขาสงบนั่นเอง แน่นอนว่าก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบในสิ่งที่เจ้าตัวทำ แต่แล้วไง ใครแคร์เขามองว่าทำแล้วมีความสุขก็ควรทำต่อไป ปัจจุบันดอนนี่มีธุรกิจขายต่างหูที่เขาทำเอง และหวังว่าในอนาคตจะได้เป็นมหาเศรษฐี หรือไม่ก็ย้ายไปอยู่บนดาวอังคาร มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ประติวิตานโมฮิเต ใครว่านักเพาะกายจะต้องตัวใหญ่เหมือนยักษ์เสมอไป เพราะคุณพี่ปฏิวิตานโมฮิเต นักเพาะกายชาวอินเดีย เจ้าของสถิติ นักเพาะกายชายตัวเล็กที่สุดในโลก ในปี 2021 มีความสูงเพียง 102 เซนติเมตรเท่านั้นเอง หายากมากๆเลย แต่ก่อนหน้านี้แพทย์เคยกล่าวไว้ว่า เขาเป็นคนที่อ่อนแอ มีแขนและขาเล็กมาก จึงอาจไม่สามารถเดินหรือเคลื่อนไหวได้ตามปกติ เมื่อโตขึ้นจึงเริ่มเข้ายิมเพื่อออกกำลังกาย ตั้งแต่ปี 2012 วันละ 2 ชั่วโมง พร้อมกับวิ่งเช้าเย็น ครั้งละ 30 นาที จนได้รับรางวัลมากกว่า 44 ถ้วย จากการแข่งขันต่างๆ รางวัลมิสเตอร์ไรกา 2 ครั้ง และอื่นๆอีกเพียบ ที่สำคัญ ในอนาคตเขาอยากทำลายสถิติวิดพื้นให้ได้มากที่สุดใน 1 นาทีอีกด้วย จะสำเร็จหรือไม่ ต้องรอดูกันต่อไปนะทุกคน ไมเคิล เบอร์รี่แมน จากบทบาทในภาพยนตร์เรื่อง One Flew Over the Cuckoo's Nest และ The Hills Have Eyes ทำให้ใครหลายคนเข้าใจว่าไมเคิล เบอร์รี่แมนใช้วิธีการแต่งหน้า แต่จริงๆแล้วเป็นใบหน้าของนักแสดงหนังสยองขวัญคนนี้จริงๆ เขาเกิดมาพร้อมกับภาวะสังทอง ซึ่งถ่ายทอดจากพันธุกรรม มีลักษณะเฉพาะ คือใบหน้าและฟันมีรูปร่างผิดปกติ หน้าผากเด่นชัด ดังจมูกยุบ ริมฝีปากหนา และคางยื่นออกมา ขณะเดียวกันอาจจะไม่มีผม เล็บ และต่อมเหงื่อ อีกทั้งอาจมีผลต่อเรื่องระบบภูมิคุ้มกันทางร่างกาย ซึ่งภาวะดังกล่าวนั้นมักมีผลกระทบกับเพศชายมากกว่าหญิง ในอัตราส่วน 1 ใน 5,000 ถึง 10,000 ของทารกแรกเกิด แน่ล่ะ ด้วยรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ไมเคิลเข้าถึงบทบาท เตะตาผู้กำกับ และเป็นที่จดจำของ FC ไม่น้อยเลยล่ะ ถ้าอยากรู้ว่าในบทเป็นอย่างไร ก็ลองไปหาชมกันดู แล้วมาคอมเมนต์กันด้วยนะ รูเมซาเกลจิ อะไรที่ว่าใหญ่ ยาว เหมือนมัดรวมไว้ที่เธอเพียงคนเดียวจริงๆ เพราะรูเมซาเกลจิ ทนายความและนักวิจัยชาวตุรกี มีความสูงถึง 234 เซนติเมตร ฝ่ามือข้างขวายาว 24.93 เซนติเมตร ข้างซ้าย 24.26 เซนติเมตร นิ้วยาว 11 เซนติเมตร ขณะที่ช่วงหลังก็ยาวถึง 60 เซนติเมตร ทำลายสถิติโลกไปเลยสวยๆ ส่วนความใหญ่ของเธอนั้นเกิดจากภาวะทางพันธุกรรมที่หาได้ยาก อย่าง Weaver Syndrome ส่งผลให้ร่างกายและกระดูกของเธอเจริญเติบโตมากกว่าคนทั่วไป จนต้องใช้ไม้พยุงในการเดิน หรือรถเข็นบ้างเป็นบางครั้ง เนื่องจากไม่สามารถทรงตัวได้เต็มที่ ยังไงก็ตาม แม้จะร่างใหญ่ไซส์จัมโบ้กว่าคนอื่น รูเมซ่าคนดังก็หวังว่าตนเองจะเป็นแรงบันดาลใจ และสนับสนุนผู้อื่นที่มีความแตกต่าง เหมือนกับเธอเช่นเดียวกัน หนุ่ม 6 นิ้ว แหม 6 นิ้วที่ว่าไม่ใช่ขนาด หรือความยาวอวัยวะหรอกค่ะ มันคือนิ้วมือจำนวน 6 นิ้วของหนุ่มบราซิลชื่อ โจอัล เดแอสซิส และไม่ใช่เขาคนเดียว สมาชิกในครอบครัวอีก 14 คนก็มีสิ่งพิเศษนี้เหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นครอบครัว 6 นิ้วหายาก 1 ในล้านของบราซิลเลยปะเนี่ย ทั้งนี้ก็มาจากการที่พวกเขามีภาวะนิ้วเกิน เกิดจากความผิดปกติในการสร้างนิ้วมือ หรือเท้าของทารกในช่วงตั้งครรภ์และเป็นภาวะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรม ส่วนในเคสของครอบครัวนี้ไม่เหมือนใคร เพราะทุกนิ้วของพวกเขาสามารถใช้งานได้ตามปกติ อย่างในเคสของโจอัลก็ใช้นิ้วและมือสุดพิเศษนี้เล่นกีฬาฟุตบอลในฐานะผู้รักษาประตู หรือเล่นกีตาร์เปียโนได้สบาย กดทีเดียวพร้อมกันถึง 12 แป้นเลยล่ะ ว้าว แบบนี้ต้องเรียกว่า ครอบครัวคนพิเศษแล้วสินะ ดักกี้ตอด คุณเคยเห็นบาร์บี้ในเวอร์ชั่นคนจริงๆไหม ถ้านึกไม่ออก งั้นลองพบกับดักกี้ตอดนางแบบสาวลูกครึ่งออสเตรเลียซูดาน ด้วยความที่มีสัดส่วนใบหน้าที่งดงาม และผิวสีเข้มสนิทจากเม็ดสีเมลานิน ใต้ผิวที่เยอะ และท่วงท่าดูสง่างาม ชาวเน็ตจึงตั้งฉายาให้ว่าแบล็กบาร์บี้ แถมยังมีชื่อเสียงโด่งดังมาจากรายการออสเตรเลีย Next Top Model ซีซั่น 8 อีกด้วย แม้จะแตกต่างจากคนอื่น แต่สีผิวที่เข้มสม่ำเสมอตั้งแต่เกิด และการดูแลที่ดี จึงไม่แปลกที่ใครๆจะยกย่องว่า perfect เหมือนตุ๊กตา อ๋อ ถึงสีผิวจะเข้มและผมสีดำ แต่สีตาของเธอเป็นสีน้ำตาลนะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองสังเกตดูสิ โดมินิกเชอร์วูด แฟนๆซีรีส์เรื่อง Vampire Academy กับ Shadow Hunter คงคุ้นเคยกับนักแสดงหนุ่มหน้าคม โดมินิกเชอร์วูดกันแน่ๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าดวงตาของเขาไม่เหมือนคนอื่น เนื่องจากเขามีภาวะตาสองสี หรือที่เรียกว่าเฮเทโรโคเมีย ข้างหนึ่งเป็นสีฟ้า ส่วนอีกข้างเป็นสีฟ้ากับน้ำตาลปนกัน ถือว่าหาได้ยาก น้อยกว่า 1% ของคนทั่วโลก สาเหตุของภาวะนี้เกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย แต่ส่วนใหญ่มาจากความผิดปกติทางพันธุกรรมทำให้ค่าเม็ดสีเมลานินไม่เท่ากัน ซึ่งอาจเป็นได้ในรูปแบบคนและสีไปเลยเต็มๆ กับแบบที่มีสีอื่นปนเข้ามา อย่างในกรณีของหนุ่มโดมินิกเป็นแบบหลัง ที่ทางการแพทย์กล่าวกันว่า หาได้ยากกว่าแบบแรกซะอีก ถึงจะต่างจากคนอื่น แต่เราว่าพออยู่กับคนหล่อๆ ออร่าก็ยิ่งเปล่งประกายสุดๆไปเลย ว่าไหมคะ คอนนี่ชู ผิวขาวผ่องเป็นยองใหญ่มีอยู่จริง หนึ่งในนั้นก็คือคอนนี่ชู นางแบบคนสวยจากฮ่องกงผู้เกิดมาก็พิเศษแล้ว ด้วยสีผม สีตา และสีผิวที่อ่อนไปหมด จากภาวะผิวเผือกที่สามารถเกิดขึ้นได้ในอัตราส่วนเพียง 1 ต่อ 18,000 ถึง 20,000 ทำให้ผิวหนัง ผมและดวงตาบางส่วน หรือทั้งหมดขาดเม็ดสี ส่งผลกระทบต่อการมองเห็น รวมไปถึงผิวไวต่อแสงแดดอีกด้วย แต่เรื่องสุขภาพถือว่าแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ตามปกติ เนื่องด้วยสีผิวและลักษณะเด่นไม่เหมือนใครทำให้คอนนี่ชูมีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่นของชองปอลโกติเย่ดีไซเนอร์ชื่อดังชาวฝรั่งเศส ในปี 1994 และตามมาด้วยงานอื่นๆอีกเพียบ ซึ่งการปรากฏตัวของเธอนั้นเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้มาตรฐานความงามในสังคมเปลี่ยนไป รวมถึงการยอมรับความแตกต่างของกันและกันอีกด้วย มิเชล ดีโดนาโต คุณคิดว่าคนเราจะมีรอยสักบนตัวเยอะสุดแค่ไหน แต่คงไม่เท่ากับมิเชล ดีโดนาโต จากเซาท์ฟลอริดาคนนี้แน่ๆ เป็นแม่สาวรอยสักที่หาได้ยากสุดๆไปเลย และหากถามว่าคลั่งไคล้การสักมากขนาดไหนนะหรอ ถึงขั้นว่า 90% ของร่างกายเธอคือรอยสัก มีแทบทุกจุด ใบหน้า หน้าท้อง แขน ขา ไม่เพียงเท่านั้น ยังลามไปถึงการสักดวงตา ตรงสีขาวให้เป็นสีชมพู ด้วยเหตุผลที่ว่ามันตัดกับสีดวงตาของเธอเท่านั้น แม้ครอบครัวและคนอื่นๆ จะไม่โอเคด้วยเท่าไร ยังไงก็ตาม ช่างสักสาวก็ no สน no care happy กับจำนวนรอยสักที่มี และคิดว่าอาจจะไม่ได้เพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วด้วย โหย ต้องใจแข็งและอดทนต่อสักแค่ไหนกันเนี่ย เราระยอมใจจริงๆ อนาสตาเซีย โปรเกชัก สาวๆหนุ่มๆส่วนใหญ่มักอยากให้หน้าเรียว โหนกแก้มเล็ก แต่อนาสตาเซีย โปเกชัก สาวยูเครนกลับไม่แคร์จัดโหนกแก้มสูงๆแหลมๆเตะตาไปเลยจ้า พุ่งแค่ไหนก็ดูเอาแล้วกัน ไม่เพียงเท่านั้นยังปรับริมฝีปาก รูปกราม และคางใหม่ ยิ่งทำให้จุดนั้นอลังการงานเข้าไปอีก โดยอนาสตาเซียเล่าว่าถึงจะมีบางคนไม่โอเคกับใบหน้าของเธอ แต่เจ้าตัวกลับมีความสุขกับใบหน้าปัจจุบัน และตั้งใจเพิ่มเติมตรงโหนกแก้มที่มองว่ายังเล็กอยู่ เพื่อที่จะรักษาสถิติเอาไว้อีกด้วย หูย ยอมเลย ใครใจไม่ถึง อย่าทำตามนะจ๊ะ คุณหมอเตือนมาแล้วว่า อันตรายมากๆเลย ซูโมโมเนียง ใครๆก็อยากมี LS เอวคอดจะสู้สาวเมียนมาซูโมโมเนียงได้หรือเปล่า เพราะเธอมีเอวเล็กเพียง 13.7 นิ้ว หรือมากกว่าไม้บรรทัดนิดๆเท่านั้น เรียกว่าเป็น1 ในล้านคนเลยมั้งเนี่ย ความเอวเล็กเอวน้อยนี้ เธอเล่าว่าได้มาจากพันธุกรรมในครอบครัว นิสัยการกินเพื่อสุขภาพ และออกกำลังกายอยู่เสมอ โดยไม่ได้ทำอะไรใดๆ กับเอวตัวเองเลย แม้จะมีหลายคนกังขา ไม่เชื่อว่าจะเป็นของจริงก็เถอะ ส่วนสถิติสาวที่เอวคอดที่สุดในโลกนั้น เป็นของเอเทลแกรนเจอร์ จากสหราชอาณาจักร เคยถูกบันทึกว่ามีขนาดเอวเพียง 13 นิ้ว แต่ภายหลังมาทราบว่าเกิดจากการสวมชุดรัดตัวเป็นประจำกับการพึ่งพาแพทย์ เพื่อให้เอวคอดเหมือนหุ่นนาฬิกาทรายต่างหาก ไม่ว่าเอวจะเป็นแบบไหน ถ้าคุณ happy ก็ถือว่าโอเคแล้ว โรเจอร์มอนเต้ ปิดท้ายกันด้วยนายแบบสุดหล่อโรเจอร์มอนเต้จากบราซิลกันบ้าง หากสังเกตดีๆ จะเห็นว่าสีผิวของเขาไม่สม่ำเสมอเลย นั่นก็มาจากภาวะด่างขาว เกิดจากความผิดปกติของผิวหนังที่ขาดเซลล์เม็ดสี หรือเมลาโนไซต์ไปบางส่วน ทำให้ผิวหนัง เส้นผม หรือขนเป็นรอยด่างสีขาวเป็นจุดๆตามร่างกาย แม้ภาวะนี้จะดูปกติ แต่ก็ถือว่าหาได้ยาก และมีโอกาสเกิดกับคนทั่วโลกเพียง 0.5 ถึง 1% เท่านั้น แน่ล่ะ ทีแรกโรเจอร์เองก็ไม่มั่นใจจากสภาพผิวที่ไม่เหมือนคนอื่น จนต้องปกปิดด้วยเครื่องสำอางนานกว่า 10 ปี แต่หลังจากเห็นว่านางแบบสาวผิวด่างขาว วินนี่ฮาโลดังเป็นพลุแตก ก็เริ่มกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่ง เอาจริง มนุษย์แต่ละคนมีความงดงาม แตกต่างกันไป ดังนั้นมั่นใจกันเข้าไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย